ครับมื้อนี้ว่างพอดีครับลงมาหาเลาะเบิ่งเห็ดสายฮ่วยครับนี่ เกิดแต่โดนหลายหลายมื้อแล้วครับบ่ได้ลงมาจะพื้นมาเก็บครับนี่ ได้พอดีครับนี่ดอกแรกครับนี่ ยากเห็ดอีหยังเด้อครับนี่บ่ค่อยสันทัดปานใดครับเห็ดนี่ เห็ด หน้าแลครับแล้วต้องเกิดครับนี่ มาแต่เช้าก็บ่ได้มาเที่ยครับ ส่วนมากเขาจะมาไต่ไฟเอาครับนี่ใส่หน้าไฟมาไต่เอาครับนี่ นี่ลงมาช่วงบ่ายครับส่วนที่ค่ำครับนี่ เดี๋ยวเก็บพระเจ้าครับนี่ กำลังขึ้นใหม่ครับดอกมันได้บานด้วยครับนี่ พอได้พอได้เก็บอยู่ครับตอนแลงก็ได้ครับนี่ ไปลงมาครับ น้ำสายฮ่วยอยู่หน้านะครับนี่บ่ได้ไปเก็บไข่บ่ได้เก็บโคกเก็บปลาเขาเจ้าจักเที่ยครับเวลาไปครับนี่ หาน้ำสายฮ่วยแล้วครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้นำแหน่เด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปครับ ขอบคุณครับผม ดอกน้อยๆครับตอนบ่ายครับนี่ ถ้าจงไว้ถ่าผู้อื่นก็บ่ยั่งดอกครับนี่ผู้อื่นมาเอาคือเก่าครับนี่จำเป็นก็ต้องได้เก็บครับนี่ หรือถ้าผู้เที่ยวครับ ดอกก้อนใหญ่ๆเลยครับนี่มันก็พ่นดินครับนี่ ก็เห็ดแดงครับนี่ ห่มเห็ดแดงเกิดครับนี่ เห็ดนาแลครับนี่ เกิดคือกันบ่ครับแต่ละบ้าน น่าสิแม่นเห็ดถ่านครับนี่ดอกกำลังเหลือครับใบเก็บมากำลังดำครับนี่ มีทุกอย่างครับอยู่นี่ครับสายฮ่วยนี่ ช่วงเห็ดละโงกเกิดนี่เป็นออนซอนคือหยังเด้ครับนี่ อันนี้ก็เกิดมันเกิดไปรอบนึงแล้วครับนี่เห็ดละโงก อันนี้เห็ดหางนกยูงครับเผิ่งหางนกยูงครับนี่ ดอกน้อยๆอยู่ครับนี่ เพิ่งขึ้นใหม่ครับนี่ มันได้บานครับจำเป็นก็ต้องเก็บคือกันครับนี่ บ่จงครับบ่ จงไว้กับผู้อื่นก็มาเอาคือเก่าครับนี่ ของบ่ค่อยได้ลงมาครับ เกินคือกันบ่ครับนี่แต่ละพื้นที่ นี่ก็เห็ดแดงครับนี่ เกิดอยู่ห่มแดงครับนี่ สมชื่อมันนะครับเห็ดแดง นี่ แกงน้อยนึงครับแกงกินแลงพอดีครับ เก็บสายฮ่วยบ่ได้ไปไกลครับนี่ ติดนาเด้ครับนี่